วัสดีนะครับ พบศิษยาภิบาลนะครับในวันอังคารที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนะครับ ขอบพระคุณความรักการปกป้องอยู่เหนือพวกเราทุกคนและพระพร แห่งสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ อยู่ในพระคำที่เราจะอ่านด้วยกันในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ ยี่สิบแปด นะครับทั้งหมด หกสิบแปด ข้อด้วยกัน ผมตั้งหัวข้อวันนี้ว่าผลของการเชื่อฟัง และ ไม่เชื่อฟังนะครับ อันนั้น เมื่อชนชาติอิสราเอลเข้าไปในแผ่นดินแห่งพันธสัญญาแล้ว โมเสสบอกให้ชนชาติอิสราเอลแบ่งออกเป็นสองเผ่าแบ่งเป็นแบ่งสิบสองเผ่าแบ่งเป็นหก หก หกเผ่านั้นจะอยู่บนภูเขา เกลาสิมกล่าวคำอวยพรอีกหกเผ่านะครับอยู่บนภูเขาเอบาล นะครับกล่าวคำสาปแช่งนะครับแล้วให้คนเลวีเนี่ยประกาศ บัญญัติต่างๆว่าถ้าใครทำบาป อะไรนะครับเขาจะได้รับคำ นะครับสาปแช่งและเขาทำ ใช้คำว่าอะไรใช้ทำถ้าเขาเชื่อฟังนะครับเขาจะได้รับพรอะไรบ้าง นะครับอันนั้นเป็นสิ่งที่ พระ โมเสสบัญชาให้เขาทำ ในบทที่ยี่สิบแปดนี้ทั้งหมดเนี่ยจะกล่าวถึงรายละเอียด นะครับถึง พระพรกับคำสาปแช่ง นะครับในบทที่ยี่สิบเจ็ดเมื่อวานนี้เราจะพูดถึงว่า ถ้าเขาทำความบาปประเภทนี้เขาจะได้รับคำสาปแช่ง นะครับ แต่วันนี้จะพูดว่าจะเขาจะได้รับพระพร เรื่องอะไรบ้าง ถ้าเขาทำอะไร แล้วถ้าเขาทำบาปอะไรเขาจะรับคำสาปแช่งแบบไหน ลงดีเทลรายละเอียด นะครับเพราะฉะนั้นให้เราไปอ่าน ในส่วนแรกนั้นข้อหนึ่งคือพระพรแห่งการเชื่อฟังอยู่ในข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ยี่ ข้อที่สิบสี่ แล้วข้อสองคำแช่งสาปแห่งการไม่เชื่อฟังอยู่ในข้อที่สิบห้าจนกระทั่งถึงหกสิบแปดจบบท นะครับให้เราอ่านนะครับเพราะบทที่ยี่สิบแปดนี้จะพูดรายละเอียดถึงความการเชื่อฟังอะไรและเขาจะได้พรอะไร แล้วพูดถึงเรื่องของบาปเรื่องใด แล้วถ้าเขาจะได้รับคำสาปแช่งอย่างไร นะครับ บทเรียนครับเราไปดู บทเรียนข้อคิดนะครับประการที่หนึ่งพระเจ้าทรงรักจึงทรงเตือน การที่พระเจ้าพูดรุนแรง นะครับเรื่อง เอ่อใช้คำว่า เหตุการณ์ร้ายต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ ถ้าเราไปอ่านแล้วโอ้โห เราจะฟังแล้วเราจะรู้สึกกลัว นะยำเกรงพระเจ้าทั้งหมดเหล่านี้พระเจ้าพูดก็เพราะพระเจ้าเตือนเหมือนอย่างพ่อที่เตือนลูกว่าอย่าทำนะถ้าทำ จะเกิดอะไรผลอะไรตามมาอันนั้นคือหัวใจของพระเจ้าที่พระองค์ไม่ปรารถนาให้บุตรของพระองค์ นะครับที่พระองค์ทรงรักชนชาติที่พระองค์ทรงเลือกนะครับให้ตกอยู่ในสถานการณ์แบบนั้น ประการที่สองนะครับ เอ่อ พระเจ้าก็พูดถึงเรื่องของ พระพร ก็คือพระเจ้าด้วยความรักพระเจ้าจึง ทำไมครับปรารถนาให้ นะ อิสราเอลนี้เนี่ยอยากได้พร จึงพูดถึงว่า นะในพระทัยของพระองค์อยากให้ชนชาติของพระองค์ได้รับพระพรจึงพูดถึงพระพรว่าเขาเองจะได้พรอะไร เราจะฟังเราอ่านแล้วเราจะรู้สึกที่ดี นะครับแล้วเราอยากจะกระทำตามอยากจะเชื่อฟังอยากจะปฏิบัติตามสิ่งที่พระเจ้าบอก เพื่อเราจะได้รับใช่ไหมครับ สิ่งนั้น นะทั้งหมดนี้นั้นเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงบอกเราได้เห็น แล้ว ข้อคิดนะครับบทเรียนประการที่สองจะเห็นถึงความยุติธรรมของพระเจ้า พระเจ้านี้เมื่อมนุษย์ทำบาปคุณจะต้องทำไมครับรับการลงโทษเมื่อมนุษย์ เชื่อฟังนะครับเราก็ จะได้รับ พระพรนะครับ พระเจ้าจะอวยพรกับคนที่ดำเนินชีวิตไม่ถูกต้องไม่ได้ เพราะว่านั่นไม่ใช่เป็นพระลักษณะของพระเจ้า นะครับ ข้อคิดประการสุดท้ายข้อที่สามอิสราเอลรับพรหรือรับคำสาปแช่งขึ้นอยู่กับการเลือก ที่จะเชื่อฟังและไม่เชื่อฟังพระเจ้าให้เสรีภาพกับเรา อยู่ที่เราพระองค์บอกเราผลของการเชื่อฟังคือมีอะไรรายละเอียด ผลของการไม่เชื่อฟังมีอะไรบ้างแล้วคุณไป ตัดสินใจทั้งหมดการอยู่ที่การตัดสินใจที่เราจะเลือก ที่จะฟัง หรือเลือกที่จะ ไม่ฟัง ขออธิษฐานให้พวกเราทุกคนที่จะมีหัวใจ มีความปรารถนาวิญญาณลึกๆในใจของเราที่จะเชื่อฟัง คำสอนพระบัญญัติของพระเจ้า เพื่อเราจะได้รับพระพรเพราะนั่นคือหัวใจที่พระเจ้าปรารถนาให้เรา อยากจะได้รับ นะครับ